ต้องรู้จักทำสมาธิรอคอยกาลเวลา ทำสมาธิอยู่กับ ตัวตนของกายปัจจุบัน ตัวตนอันไม่ใช่ตนไม่ใช่ของตนที่แท้จริง ตนที่แท้จริงคือธาตุรู้ มาอาศัยอยู่ชั่วคราวตนที่แท้จริงคือธาตุรู้เป็นธาตุชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นตัวเวียนตายเวียนเกิด เป็นต้นตอเป็นต้นเหตุ ของ การเกิดแก่เจ็บตายของการเกิด ธาตุรู้นั้นเป็นต้นตอเป็นตัวตนของตนที่แท้จริงเป็นจิตเดิม จิตดั้งเดิมของตน เป็นตัวเหตุ ของการเกิดขึ้น ของขันธ์ห้า และของสมมุติบัญญัติทั้งหลายในโลก และโลกทั้งใบนี้เขาก็อยู่ของเขาอยู่งั้น แต่จิตตัวการตัวธาตุรู้ตัวเดียว ซึ่งมาอาศัยอยู่ในโลก และมาหลงโลก มาอาศัยอยู่กับธาตุสี่ดินน้ำไฟลม อาศัยบิดามารดาเป็นแดนเกิด มันก็มีแต่ธาตุนั่นแหละ เข้ามาถือปฏิสนธิ จึงก่อรูปร่าง มาเป็นตาหูจมูกลิ้นกายมีตาหูจมูกลิ้นกายขึ้นมา ก็เกิดความรู้สึกเกิดวิญญาณ รับรู้อยู่ ตามตาหูจมูกลิ้นกาย เกิดความรู้สึกเกิดเวทนา สัญญาสังขารขึ้นมาเกิดความรู้สึกนึกคิดขึ้นมาแล้วก็หลงไปหมดหลงวิญญาณของตนหลงความรู้สึกนึกคิดหลงธาตุสี่ดินน้ำไฟลมหลงหลงร่างกาย นับภพนับชาติไม่ถ้วน หาต้นหาปลายไม่เจอเลย แต่พระพุทธเจ้าท่านรู้ครูบาอาจารย์ที่บำเพ็ญนั้นท่านจะรู้ว่าอะไรเป็นต้นตอ และจะทำให้ไม่มีการเกิดอีก เลยคิดดู มันมีความผูกพัน เพราะว่ามันอยู่ในโลกมันหลงโลกมานานมันก็เพราะกิเลสตัณหานั่นแหละ พอตนคือธาตุรู้นั่นนะเป็นตัวเหตุมหาเหตุ ถ้าพลิกจิตธาตุรู้ได้ บุคคลผู้พลิกจิตธาตุรู้นั้นได้ เรียกว่าพลิกแผ่นดิน ถ้าพลิกแผ่นดินนี้ได้ต้นไม้ สรรพสิ่งภูเขาเรากาบ้านช่องแรงดังถ้าแผ่นดินนี้พลิก พลิกกลับขึ้นมาได้ก็ เหมือนกับธาตุรู้เนี่ยมันเป็นต้นเหตุของการเกิดของขันธ์ห้าของความคิดนึกปรุงแต่ง ของร่างกายเนี่ยถ้าธาตุรู้นั้นมันพลิกออกไป มันกลายเป็นธรรมะธรรมธาตุกลายเป็นนิพพานธาตุเลย ก็ไม่มีการเกิดอีก แต่การจะพลิกไปนี่มัน ก็ต้องเจริญธรรมะเป็นขั้นๆไป ต้องเจริญโสดาปัตติมรรคสกิทาคามรรคอนาคามรรค มันจะเกิดโสดาปัตติผลสกิทาคาผลอนาคาผล อรหันตผลเนี่ย มันต้องอาศัยการเจริญสติสมาธิปัญญา ทำจิตให้สงบอยู่กับลมหายใจจนจนจิตสงบเข้ามา แล้วก็รู้จักพิจารณากายพิจารณาความสุขความทุกข์ในกาย พิจารณาความสุขความทุกข์ในจิตใจพิจารณาความรู้สึกนึกคิดดีชั่ว พิจารณาความคิดดีชั่วพิจารณาธรรมอารมณ์ เพราะกิเลสสักกายทิฏฐิกิเลส พระโสดาบันจะละสามตัวโดยเฉพาะความเห็นผิดเห็นผิดว่ากายเป็นตนความสุขความทุกข์ในกายในจิตใจเป็นตนเห็นผิดว่าความรู้สึกนึกคิดดีชั่วเป็นตนมันเห็นว่าเป็นตนไปหมด มันไม่ใช่ธรรมดามันเห็นผิดอ่ะ สักกายทิฏฐิแปลว่าความเห็นผิด เห็นว่ากายเวทนาจิตธรรมจิตธาตุรู้เป็นจิตธาตุรู้จิตธาตุรู้ไม่ใช่ จิตธาตุรู้ไม่ใช่กายเวทนาจิตธรรมจิตธาตุรู้ยังไม่ต้องไปพิจารณา ฝึกจิตธาตุรู้ให้ลงสู่ความสงบและพิจารณากายพิจารณาเวทนาพิจารณาความสุขความทุกข์ในกายในจิตใจพิจารณาจิตที่เป็นสังขารที่เป็นความรู้สึกนึกคิดดีชั่วซึ่งเป็นเงาของจิตธาตุรู้ เป็นการพิจารณาปล่อยเปลือกออกไปเป็นการพิจารณาปล่อยวางเปลือกออกไป ต้องพิจารณาปล่อยวางเปลือกออกไป การพิจารณาปล่อยวางเปลือกออกไปนั้นมันสำคัญมาก เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จัก เราก็รู้จักสภาวะของตนปัจจุบันเสมอ การทำบุญสุนทานเราก็ดีเราไปวัดวาต่างๆนั้นเป็นการดีมากสะสมบุญกุศลความดีงามให้มันถึงพร้อมทุกอย่าง เราเราเป็นผู้ไม่ไม่ประมาท ได้พบเจอพระพุทธศาสนา ไปเที่ยววัดป่า ไปเจอความสงบร่มเย็นในวัดวาอารามต่างๆก่อให้เกิดความศรัทธาในที่ไหนไม่มีครูบาอาจารย์พร่ำสอน ก็อาศัยสถานที่ของท่านปฏิบัติไปก็ได้ ตรงไหน สถานที่ดีแล้วเราก็เคยอยู่เคยไปอะไรต่างๆเราก็ไปตามเรื่องของเรา แต่ก็เป็นกรรมที่ดีเสมอ เมื่อรู้จักเข้าวัดป่า รู้จักทำบุญสุนทาน รู้จักไปใช้ชีวิตแบบ เป็นบุญเป็นนักบุญจริงๆ แต่ว่าเมื่อนักบุญแล้วมันต้องเป็นนักบุญภายในของเรา เจริญสติสมาธิปัญญาเจริญ ให้รู้จักบุญภายในบุญภายนอกคือการให้ทานบุญภายในคือการเจริญสติให้ต่อเนื่อง เจริญสติให้อยู่กับลมหายใจหรือพุทโธธัมโมสังโฆสัมมาหลังอย่างใดอย่างหนึ่ง กำหนดลมหายใจเป็นต้น อย่างใดอย่างหนึ่งจนจิตใจมันสงบระงับ สงบระงับจากความคิดนึกปรุงแต่งสงบระงับจากกายเวทนาจิตธรรมสงบอยู่แยกออกจากกายเวทนาจิตธรรมอยู่ เมื่อได้ความสงบแล้วก็ ให้รู้จักกำหนดเสวยความสงบสุขนั้นมันก็คือสมาธิถึงจะแยกออกจากกายเวทนาจิตธรรมแต่มันแยกออกจากกายเวทนาจิตธรรมด้วยสติด้วยสมาธิเท่านั้น แต่ไม่ได้เป็นการชำระสังโยชน์ชำระความเห็นผิด อย่างเด็ดขาดมันเป็นการชำระ ชั่วคราวคือระงับชั่วคราวตอนนั้นโดยการเข้าสมาธิโดยการกำหนดลมหายใจนานๆไปจิตมันจะสงบ แยกออกจากกายเวทนาจิตธรรมแยกออกจากสงบระงับจากความคิดและปรุงแต่ง สงบไม่ลึกอะไรมากมายมันก็รับรู้ความทุกข์รับรู้ร่างกายอยู่แต่มันก็สงบคนละส่วนเห็นได้ชัดอยู่ อย่างนี้ก็ใช้ได้ เหมาะแก่การที่จะเจริญปัญญา ต้องเจริญวิปัสสนาเท่านั้นฤาษีชีไพรก็จะมีสภาวะสงบแยกออกจากกายเวทนาจิตธรรมสงบแยกออกจากกาย สงบระงับจากความคิดนึกปรุงแต่งฤาษีชีไพรเขาก็มีสมาธิเนี่ยศาสนาอื่นเขาก็มีแต่วิปัสสนาไม่มี การที่จะรู้จักวิปัสสนาพิจารณากายเวทนาจิตธรรมพิจารณากายพิจารณาความสุขความทุกข์ในกาย พิจารณาความสุขความทุกข์ในจิตใจพิจารณาความรู้สึกนึกคิดดีชั่วเนี่ย พิจารณาเพื่ออะไรก็เพื่อละความเห็นผิด ในกายเวทนาจิตธรรมนั่นเพื่อละตัณหาอุปาทานละความหลงในกายเวทนาจิตธรรมเพราะอะไรล่ะก็เพราะกิเลสมันก่ออยู่ที่กายเวทนาจิตธรรมนั่น กิเลสความเห็นผิดก็ก่ออยู่ที่กายเวทนาจิตธรรมกิเลสตัณหาอุปาทานอุปาทานตัณหาก็ก่ออยู่ที่กายเวทนาจิตธรรมอุปาทานก็ก่ออยู่ที่กายเวทนาจิตธรรมความหลงก็ก่ออยู่ที่กายเวทนาจิตธรรมมันไม่ได้ไปก่ออยู่ไหนถ้ากายเวทนาจิตธรรมไม่มีกายไม่มีความสุขความทุกข์ในกายไม่มีความสุขความทุกข์ในจิตใจไม่มีความรู้สึกนึกคิดดีชั่วไม่มีธรรมอารมณ์ไม่มีก็ไม่รู้ว่ามันจะไปเกาะอยู่อะไร เพราะฉะนั้น การที่บุคคลรู้จักทำจิตให้สงบด้วยการบริกรรมพุทโธธัมโมสังโฆสัมมาหลังกำหนดลมหายใจเข้าออกจนมันสงบเข้ามา เมื่อมันสงบเข้ามาเนี่ย จิตมันสงบมันก็จะรู้จัก กำหนดเสวยความสงบสุขนั้นเป็นอารมณ์ของตน นั่นน่ะ มันจะดื่มด่ำในความสงบ แล้วความสงบมันแยกออกจากกายเวทนาจิตธรรมมันสงบระงับความคิดและปรุงแต่งเหมือนกัน หรือว่าบางบางครั้งอาจจะมีความคิดขึ้นมาบ้างก็เป็นบางครั้งบางคราวแต่จิตก็สงบอยู่คนละส่วนอย่างนี้ มันก็คือสมาธิไม่ใช่ลักษณะของวิปัสสนาฤาษีชีไพรเขาจะมีหมด ก่อนที่พระพุทธเจ้าท่านจะมาแสวงหาหนทางของวิปัสสนาการเจริญปัญญาวิปัสสนาศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งปัญญา ฤาษีชีไพรเขาจะไม่มีวิปัสสนาเขาจะขี้เกียจพิจารณาเขาขี้เกียจพิจารณากายเวทนาจิตธรรมถึงเวลาเขาเสื่อมหมดตบะธรรมแตกหมดตบะธรรมเสื่อมเสื่อมเสื่อม มันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ทฤษฎีเราปฏิบัติธรรมกันเราก็ต้องรู้ทฤษฎีว่าทฤษฎีฝ่ายปฏิบัติเป็นยังไงมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งนั่นน่ะที่ท่านแสดงไว้สังโยชน์สิบประการมันคืออะไรมันคือการกำจัดกิเลส คือการกำจัดกิเลส แล้วกิเลสมันก่ออยู่กับอะไร ต้องทำดวงจิตธาตุรู้ให้มันแยกออกจากกายด้วยปัญญา พิจารณากายเวทนาจิตธรรม ซ้ำๆซากๆซ้ำๆซากๆด้วยจิตที่สงบแต่ก็ต้องอาศัยจิตที่สงบเป็นหลัก เป็นหลักไว้เป็นตัวการสำคัญถ้าจิต ถ้าไม่มีความสงบวิปัสสนามันก็ไม่มีถ้าไม่มีสมาธิไม่มีความสงบวิปัสสนาคือการพิจารณากายเวทนาจิตธรรมที่มันจะเป็นภาวนามยปัญญาที่แท้จริงก็จะไม่มีถ้าเรามีสภาวะจิตที่สงบ ระงับจากความคิดนึกปรุงแต่งจากอารมณ์ภายนอกแยกออกจากกายรับรู้กายแต่ก็สงบอยู่คนส่วนหนึ่งสมาธิเรารู้ชัด ถึงเวลาเราออกให้ควรพิจารณากายเวทนาจิตธรรม มันจะเป็นภาวนามยปัญญา พิจารณากายเวทนาจิตธรรมซ้ำๆซากๆจนมันรู้ยิ่งเห็นจริง จนมันรู้ยิ่ง แล้วความรู้ยิ่งนั่นน่ะ มันจะละความเห็นผิดความรู้ยิ่งในกายมันก็จะละความเห็นผิดในกายว่าเป็นตนความรู้ยิ่งในความสุขความทุกขเวทนาในกาย ก็จะละความเห็นผิดในความสุขความทุกข์ในกายนั้น เมื่อเราพิจารณาความสุขความทุกข์ในกายจนมันรู้ยิ่งในความสุขความทุกข์ในกายนั้นมันก็จะละความเห็นผิดในความสุขความทุกข์นั้นระดับพระโสดาบันคือละความเห็นผิดอย่างเดียว ตัณหาอุปาทานความหลงอย่างละเอียดมันยังละไม่ได้หรอกกิเลสโสดาบันน่ะ มันละแค่ความเห็นผิด พิจารณาเวทนาทางจิตเกิดการกระทบอารมณ์อะไรต่างๆพิจารณาความสุขความทุกข์ในจิตใจ พิจารณาจนมันรู้ยิ่ง รู้ยิ่ง แล้วความรู้ยิ่งนั้นมันก็จะทำลายความเห็นผิด ในความสุขความทุกข์ทางใจนั้น ปล่อยวางความสุขความทุกข์ทางใจออกไปใจผู้รู้แยกตัวออกมา นั่นน่ะแยกคำสั่งความเห็นผิดมันก็หลุดหายไปด้วยความรู้ยิ่งว่าเวทนาไม่ใช่ตนจริงๆพิจารณาจนมันรู้ยิ่งเห็นชัด ประจักษ์แจ้งจริงๆระดับปัญญาโสดาบันก็แค่ละความเห็นผิดยังมีสูงละเอียดขึ้นไปอีกพิจารณาความรู้สึกนึกคิดจนมันรู้ยิ่ง จนมันรู้ยิ่งเห็นจริงรู้ยิ่ง รู้ยิ่ง ควรแก่การที่จะตัดความเห็นผิดได้มันก็ตัด มันก็จะไม่มีความเห็นผิดในความรู้สึกนึกคิดนั้นอีกว่าเป็นตนความรู้สึกนึกคิดก็ถูกปล่อยวางออกไปใจผู้รู้ก็แยกตัวออกมาเป็นเอกเทศรู้ชัดในใจผู้รู้นี่คือการแยกโดยปัญญาโดยการพิจารณา นี่คือผู้ปฏิบัติธรรมที่ไม่งมงายมันก็ต้องรู้จักปฏิบัติกันอย่างนี้ ไปหลายวัดหลายวาไม่รู้จักฟังทฤษฎีที่จะยึดถือเป็นหลักการปฏิบัติได้มันก็หลงงมงายมีแต่การงมงายไปหมดอ่ะ แล้วเข้าวัดมันก็ได้แต่กากเมือง ได้แต่เปิดศาสนาแต่มันไม่เข้าถึงแก่นศาสนา สติสมาธิปัญญานั่นน่ะเจริญสติให้มันต่อเนื่องเหมือนสายน้ำจนมันต่อเนื่องจนมันเป็นสมาธิ ความสงบมันต่อเนื่อง พิจารณากายเวทนาจิตธรรม นั่นน่ะแล้วมันจะรู้จักปล่อยวางของมันการปล่อยวางมันก็ดีขึ้นการปล่อยวางผู้รู้มันก็ปล่อยวางกายดีขึ้นปล่อยวางความสุขความทุกข์ในกายดีขึ้นปล่อยวางความสุขความทุกข์ในใจดีขึ้นผู้รู้มันพิจารณาความรู้สึกนึกคิดดีชั่วมันก็ปล่อยวางความรู้สึกนึกคิดดีชั่วมันก็ปล่อยวางดีขึ้นปล่อยวางดีขึ้นมันก็เป็นอิสระผ่องแผ้วขึ้นผ่องแผ้วขึ้นเป็นผู้รู้ตื่นเบิกบานขึ้นเป็นพุทธะเป็นพุทโธ ถ้าเป็นพุทโธเป็นพุทธะระดับโสดาบันมันก็ละความเห็นผิดถ้าเป็นพุทโธเป็นพุทธะระดับสกิทาคามีมันก็ อนุสัยความยินดีร้ายในกายในความสุขความทุกข์ในกายในจิตใจมันก็เบาบางลง ถ้าเป็นพุทธะพุทโธระดับพระอนาคามีมันก็ถอนอนุสัยความยินดีร้ายในกายเวทนาจิตธรรมหมดไม่มีเหลือ เหลือแต่พุทโธพุทธะล้วนๆจิตเดิมของตนแล้วมันจะพลิกจิตเดิมอีกทีหนึ่ง จะไม่มีการเกิดอีกต่อไป นั่นคืออวสาน ของการที่จะ เรียกว่าไม่มีตนแล้วเรียกว่าปัจจุบันมันหายเมื่อไม่มีปัจจุบันของตนอนาคตจะไม่มีอีก ตัวตนอย่างหยาบก็คือตัวตนของความเห็นผิดในกายเวทนาจิตธรรมว่าเป็นตนตัวตน ตัวตนอย่างกลางก็คือตัณหาอุปทาน แล้วก็ตัวตนอย่างละเอียดก็ ตัณหาอุปทาน กามราคะปฏิฆะมันก็อนุสัยความยินดีร้ายมันก็ถอนหมด อนุสัยความยินดีร้าย มันเกิดจากการจินตนาการเกิดจากขันธ์อย่างละเอียด จู่ๆก็คิดคิดขึ้นมาเองคิดถึงไฟคิดถึงไฟเสียดายไฟ มันเป็นอย่างนั้นมันเป็นขันธ์อย่างละเอียด ตัวตนอย่างละเอียดคือคือใจคือผู้รู้นี่แหละคือตัวธาตุรู้นี่เป็นตัวตนอย่างละเอียด เนี่ยเห็นไหม เพราะฉะนั้นการบำเพ็ญ เราจะต้องรู้เป้าหมายของเราทุกอย่าง แล้วเราจะไม่งมงาย การที่ ให้มันเป็นมงคลชีวิตในการเข้าวัดแต่ละวัดเราไปไหนไปไหนให้มันเป็นบุญ บุญเกิดจากการให้ทานก็เอารักษาศีลก็เอา บุญเกิดจากการภาวนาเอาโดยเฉพาะการภาวนาถ้าใครได้ภาวนาแล้วก็ ก็เอาภาวนาเลย ครูบาอาจารย์ท่านชื่นชมแน่นอน นั่นแหละเรามีขันติบารมี มีความเพียรมีวิริยะบารมีที่แข็งแกร่งแกร่งกล้านั่งสมาธิอาถรรพ์ทนทานแน่วแน่ ไม่หวาดหวั่น ไม่หวาดหวั่นเลย นั่งได้นั่งได้อย่างอาถรรพ์ เออมีความอดทนเป็นที่ตั้งมีขันติเป็นที่ตั้งมีความเพียรพยายามเป็นที่ตั้งนั่นน่ะสุดยอด ครูบาอาจารย์ที่บำเพ็ญตบะธรรมมาท่านก็รู้เรา นั่นเป็นความงามมันเป็นความงาม จำเพาะตัวของเรา มันเป็นความงามที่ไร้ตำหนิ เพราะเราเป็นผู้มีความเพียรพยายาม ถึงยังไม่เห็นฝั่งเราก็ว่ายน้ำไม่หยุดเหมือนกับพระมหาชนกอ่ะ ยังไม่เห็นฝั่งก็ว่ายน้ำไม่หยุดอ่ะ นั่นแหละ แล้วเราได้ยินได้ฟัง ทฤษฎีฝ่ายปฏิบัติแล้วมันก็ มันก็จะรู้จักว่าทางดำเนินควรดำเนินไปยังไง
สังขารร่างกาย มันก็แย่อยู่เหมือนกันนะ ก็ไปเขมรมานั่นนะ แล้ววันนี้ก็เอาเล่นเอา ก็พักผ่อนตอนนี้ฟื้นคืนชีพแล้วละ อาจารย์ก็ฟื้นคืนชีพแล้ว แล้วก็ก็ยังงงงงงงอยู่ ก็ตื่นขึ้นมาตั้งท่ากำหนดสมาธิอะไรหน่อยก็ชุ่มชื้นขึ้นมาค่อยชั่ว กระปี้กระเป๋าขึ้นมาแล้วล่ะ ฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้ว เรามีวิปัสสนาไง นั่นน่ะ คือว่าร่างกายมัน มันอ่อนล้า มันเพลีย ก็พิจารณาว่าเออ มันเป็นเหมือนรถคันหนึ่งอะนะเหมือนรถคันหนึ่งอะนะ มันก็ต้อง ใช้มันมากๆเข้ามันก็ น้ำมันหมดบ้างเออเกิดชำรุดทรุดโทรมบ้างนะ ก็ต้องถึงเวลาก็ต้องจอดพักบ้างทำไมจอดพักก็แย่เหมือนกัน ร่างกายก็เหมือนกันอย่างนั้นก็มาพิจารณาเกิดธรรมะ ก็คิดเป็นธรรมะภายนอกนะ เป็นธรรมะรักษาจิตเป็นปัญญาสอนจิตธรรมะรักษาจิต ซึ่งทุกคนญาติโยมก็จะต้องรู้จัก ต้องมีปัญญามีวิปัสสนาเช่นนี้เหมือนกัน มันจะรักษาใจเราได้เป็นอย่างดีนะ ถึงครูบาอาจารย์นั้นชำระสังโยชน์ชำระความเห็นผิดตัดอุปทานถอนความพอใจไม่พอใจหมดถอนภพชาติ ถอนจิตใจถอนอัตตานุทิฏฐิของใจผู้รู้หมดแล้ว เราก็นึกถึงมันเนี่ย คนที่เขาใช้ร่างกายเหมือนกับใช้รถคันหนึ่งอะ ถึงกาลเวลาก็มีเสื่อมมีชำรุดทรุดโทรมนะ ก็ต้องเข้าอู่ซ่อมก็คือก็ต้องพามันถึงเวลามันป่วยหนักก็ต้องเข้าหาอู่ ไปหาเลือกอู่ซ่อมอู่ซ่อมก็มีเยอะคือโรงพยาบาลคือโรงพยาบาลไงเจ็บป่วยฟันมั่งเป็นมะเร็งเป็นอะไรต่างๆสารพัดนะนะ ก็ต้องเข้า เข้าอู่ซ่อม เออก็คือให้ช่างเขาตรวจก็คือหมอให้ตรวจดูว่าเป็นโรคอะไรบ้างเออปวดฟันควรถอนฟันกี่ซี่อะไรต่างๆเห็นไหม ร่างกาย เหมือนกับรถคันหนึ่งจริงๆ ถึงกาลเวลาก็ต้อง มันก็มีเสื่อมมัน ยิ่งคนอายุมากๆแล้ว ญาติธรรม เออ ผู้ที่มีอายุมากขึ้นแล้ว ห้าสิบโดยเฉพาะหกสิบปีขึ้นไปเนี่ยอย่างเงี้ย วัยชรามครอบงำเห็นไหม นะรถคันนี้มันใช้มานานน่ะ ถึงกาลเวลามันก็เสื่อมสภาพอ่ะนะ เห็นไหมเสื่อมสภาพก็ไม่ไหวจะลุกก็โอย จะนั่งก็โอย ไม่มีอะไรดีสักอย่าง จะลุกก็โอยจะนั่งก็โอย มันน่าเศร้าใจเพราะฉะนั้น ก่อนชีวิตจะอัสดงก่อนจะตายนั้น เราก็ควรที่จะใช้ร่างกายนี้ ให้เกิดประโยชน์นั่นแหละ ใช้รถคันนี้ใช้ร่างกายอันนี้ ใช้ในการสร้างความดีให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาโดยเฉพาะบั้นปลายผู้ที่มีอายุสูงวัยแล้วหกสิบเจ็ดสิบแปดปีก็มีแต่ต้องรีบเร่งภาวนานั่นแหละจะวัยไหนก็ตาม จะวัยหนุ่มวัยสาวมันก็ต้องตั้งใจ รีบเร่งภาวนากันทั้งนั้นแหละ ไม่ประมาท รีบเร่งภาวนาเตรียมตัวรักษาจิตใจของเรา ให้มันถึงพร้อม ด้วยความไม่ประมาท นั่นแหละ เรียกว่าประโยชน์ตน ทำให้มันถึงพร้อมบริบูรณ์ เนี่ยนอนหลับไปแล้วก็เออฉัน แต่ตอนนี้ฟื้นแล้ว ก็มาพิจารณาเนี่ยนะโอ้โหยอมรับ เวทนาร่างกายมันมากแต่ก็ อาศัยว่าจิตใจที่ฝึกมาดี มันก็กำหนดเข้าสมาธิมีปีติมีความสุขมีความเป็นหนึ่งมันก็หายหมดแล้วล่ะ มีก็ต้องมีฌานมีสมาธิเป็นเครื่องอยู่เหมือนกันแหละ เออแล้วก็มีวิปัสสนามีการพิจารณาอย่างเงี้ยเป็นธรรมะภายนอก เอ่อส่วนหนึ่ง อันนี้พูดให้ฟังอย่างนี้ใครก็ทำได้ใครก็คิดได้ ตั้งจิต จดจ้อง พิจารณาความแก่ความเจ็บความตายทุกวันนั่น เป็นการดีมาก รู้จักอย่างนี้ก็เป็นผู้มีความเจริญนะนะ วันนี้ก็มีญาติธรรมก็ถามนะ มันมีผู้รู้อย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียดผู้รู้เบื้องต้น ผู้รู้ของปุถุชนก็อย่างหนึ่งผู้รู้ของกัลยาณปุถุชนใจยินดีในการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา ผู้รู้ของพระโสดาบัน จะเข้าใจเจริญสติปัฏฐานสี่ทำสมาธิพิจารณากายพิจารณาเวทนาจิตธรรม พิจารณากายพิจารณาความรู้สึกนึกคิด จนละความเห็นผิด ในกายได้พิจารณาความรู้สึกนึกคิดจนละความเห็นผิดในความรู้สึกนึกคิดได้ ว่าเป็นใจผู้รู้ตนใจผู้รู้ตนเป็นความรู้สึกนึกคิด ผู้รู้ของโสดาบันจะละความเห็นผิดได้ ผู้รู้ของ สกิทาคามีก็เบาบางไปจากอนุสัย อนุสัยความยินดีร้ายจะเบาบางลงพร้อมกับตัดอุปทานในร่างกายนี้ได้ ผู้รู้ของพระอนาคามีก็ถอนความยินดียินร้ายอนุสัยความยินดียินร้ายอนุสัยความพอใจไม่พอใจ ในเรื่องความรัก ในเรื่องโทสะ ออกไปอ่ะ ผู้รู้ของพระสกิทาคามีก็ละเอียดขึ้นสามารถถอนอนุสัยความพอใจไม่พอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอย่างเด็ดขาด แม้กระทั่งว่า ความพอใจในธรรมอารมณ์ในความคิดนึกความปรุงความแต่งนะ ในจิตใจซึ่งเป็นส่วนลึกเป็นอนุสัยความยินดียินร้าย ในเรื่องราวต่างๆในความทรงจำส่วนลึกที่มันฝังอยู่ในจิตใจ พระอนาคามีผู้รู้ของพระอนาคามีจะถอนอนุสัยความยินดีร้ายหมดสิ้น ผู้รู้ของสกิทาคามีนี่ เออก็คือใจใจของแต่ละคนนั่นแหละถ้าบำเพ็ญเข้าขั้นไหนมันก็จะเป็นขั้นนั้นน่ะ ผู้รู้ของสกิทาคามีอย่างเงี้ยเป็นต้นน่ะ ก็จะมีสภาวะใจผู้รู้น่ะสภาวะผู้รู้คือพุทธานั้นน่ะเข้าใจตัดอุปทานในกายนี้แล้วละอนุสัยความยินดีร้ายละอนุสัยความพอใจไม่พอใจ เบาบางลง จะมีสภาวะใจผู้รู้แยกออกจากกายโดยอัตโนมัติ เออโดยที่ไม่ฝืนเลยจะแยกออกจากกายโดยอัตโนมัติพอเวลาความทุกข์กายเกิดขึ้น ความเจ็บไข้ได้ป่วยความร้อนความหนาวเกิดขึ้นจิตใจนั้นสบายเลยมันจะมีสติปัญญาพิจารณา เพ่งลงสู่องค์ฌานพิจารณาเป็นวิหารธรรม พิจารณากายพิจารณาความทุกข์เป็นวิหารธรรม ได้อย่างสบายใจเลยเพราะอะไรก็เพราะผู้รู้มันมีสภาวะแยกออกจากกายโดยอัตโนมัติของพระสกิทาคามีเนี่ยนะ แล้วผู้รู้นั้นก็เจริญฌานสี่เจริญวิปัสสนาพิจารณากายพิจารณาความทุกข์เป็นวิหารธรรมอย่างสะดวกสบายเป็นอย่างยิ่งก็เพราะใจนั้นมันตัดอุปทานในกายได้แล้ว มันก็มีแต่เจริญก้าวหน้าขึ้นสู่พระอนาคามรรคพระอนาคาผลเท่านั้นแหละ ผู้รู้ของพระอรหันต์ก็ละเอียดลึกขึ้นเข้าไปอีก อันนั้นมันก็เป็นเรื่องละเอียดขึ้นไป แต่อย่างเราเนี่ยเราก็รู้จักเจริญสมาธิ ระงับ เจริญสมาธิแยกออกจากกายแยกออกจากความทุกข์แยกออกจากความรู้สึกนึกคิดปรุงแต่ง แล้วใช้สมาธิที่ที่มันมีสภาวะใจสงบแยกออกจากกายแยกออกจากความทุกข์แยกออกจากความรู้สึกนึกคิดนั่นนะ สภาวะใจ สภาวะใจคือผู้รู้คือพุทธานั้นสงบแยกออกจากกายสงบแยกออกจากความทุกข์สงบแยกออกจากความรู้สึกนึกคิดปรุงแต่งสภาวะใจผู้รู้ใจพุทธานั้นก็มาก็หัดพิจารณากายพิจารณาความรู้สึกนึกคิด พิจารณาความทุกข์ พิจารณากายจนทำลายความเห็นผิดในกายได้พิจารณาความทุกข์จนทำลายความเห็นผิดในความทุกข์กายความทุกข์ใจได้พิจารณาความรู้สึกนึกคิดพิจารณาจนทำลายความเห็นผิดในความรู้สึกนึกคิดได้ นั่นแหละ เนี่ยมันต้องเข้าใจเจริญอย่างนี้นะ ให้เข้าใจตามนั้นนะ ใจเรามันต้องเบิกบานโดยการภาวนานะ สิ่งที่เป็นเหตุให้เกิดบุญคือทาน ศีลก็เป็นบุญ ภาวนาเนี่ยเป็นบุญฟังธรรมก็เป็นบุญสะสมบุญกุศลเยอะๆใจเรา ย่อมเบิกบานด้วยบุญ เอาแค่นี้ก่อนนะเอวัง